สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูนะการในห,หน่วยโลกสวยด้วยมือเรากันนะคะเด็กๆเ,เอาละค่ะเรามารู้จักการดูแลสิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งแวดล้อมทําให้โลกเราน่าอยู่นะคะเด็กๆเกช่นเราไม่ทิ้งขยะไม่ตัดไม้ทําลายป่าและปลูกต้นไม้เพื่อให้มีบรรยากาศที่ดี ร่มรื่นน่าอยู่กันยังไงลราคะเด็กๆรู้ในเรื่องของความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมกันค่ะความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆมีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะประเภทของสิ่งแวดล้อมได้แก่สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นป่าภูเขาแม่น้ำลำทานทะเลสัตว์ปลาเป็นต้นค่ะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นบ้านรถยนต์โทรศัพท์มือถือของเล่นเด็กเป็นต้นค่ะต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ปลูกต้นไม้ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติไม่เผาป่าหรือไม่ทำให้เกิดหมอกควันไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองเป็นต้นค่ะต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นไม่ทํำลายไม่โยนสิ่งของและไม่วางของเกะกะค่ะบำรุงรักษาเช็ดทำความสะอาดสิ่งของอย่างสม่ำเสมอเท่านี้สิ่งของต่างๆก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันค่ะความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมได้แก่สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติคือสิ่งมีชีวิตเช่นคนสัตว์ซึ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นคือสิ่งไม่มีชีวิตเช่นโต๊ะเก้าอี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมกันค่ะประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมได้แก่เป็นที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์ให้ออกซิเจนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆเป็นต้นค่ะ ต่อมาคือโทษของสิ่งแวดล้อมได้แก่หน้าฝนเมื่อฝนตกเยอะอาจทำให้น้ำท่วมได้และเมื่อลมแรงก็จะมีกิ่งไม้หรือต้นไม้หักทับบ้านคนได้ค่ะและในหน้าร้อนอาจทำให้เกิดภัยแรงได้ค่ะวันนี้คุณนาขอลาไปก่อนค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ